โอ้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ เอา หมาน หมานครับ ดุกใหม่ครับ ดุกใหม่นี่ เบิ่งเด้อ นี่ก็รู้จักแล้วว่าปลาดุกใหม่ มีแต่ปลาใหม่ตัวนี้ เอาปลาใหม่ก็เอา อีกกะปูกินอีก โอ้ย
โอ้
คันเบ็ด คันเบ็ด โอ้ย ปลายังล่ะ
โอ้ ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกอีกแล้วครับ
ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันเลยครับ อีกเดือนหนึ่งนี่มาซ้ำหมายนี่ นี่ได้การครับนี่ อีกเดือนหนึ่ง ไซส์ใดเอาขึ้นมาดู โอ้โห ไซส์เดียว
โอ้
ไซส์เดียวพี่น้อง
เฮ้ย คอล็อก โอ้ เอ้า หลุด
หลุดซ้ำ ปลาคอ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย บักใหญ่มาแล้ว